ไอ้เกื้อโกรธนะ
ระวังโดนไล่ออกนะครับลางานมาหาพวกเราบ่อยๆถ้าลางานมาหาพวกเราบ่อยๆระวังโดนไล่ออกนะครับ
แต่ไอ้เกื้อโกรธไอ้เกื้อโกรธหน่อยถ้า เคยอยากทำอาหารแต่เขาเรียกว่าอะไรไม่ลุกสักที เข้าใจภาษาว่าไม่ลุกไหม
แต่ว่าไม่ได้เริ่มสักที
เออไม่ได้เริ่มสักทีใช่ เข้าน้ำไหม
ไม่ได้เปิดชิวอีก
เอารักซนซน
อุ้ยเฮียมีคำว่าซนๆแล้วอยากมีมั่งเลยอ่ะ
ซนหนึ่งก็ได้อะ รักซนซีไหมล่ะรักซนซีไหมล่ะ
ก็คือรักทั้งซนๆแล้วก็รักเฮียด้วยไม่เอาเอาใหม่
เฮียรู้อยู่แล้วอันนั้นน่ะ
สามคำให้ทุกคนล่ะครับ ซนๆจ๋า
จ๋า
น่ารักดีแบบซนๆจ๋า
เราเป็นคนกินคำใหญ่อยู่แล้ว
อืม อืม
เป็นไง
อืม อืม
อ้าปากให้ดูหน่อย
อุ๊ย ให้10 คะแนนเลยครับ เพราะว่าเฮียป้อน เฮ้ยมันใหญ่อยู่นะเฮีย
โอ้ยคำนี้คนเป็นคำของหนูนะ
เอาเข้าไปเลย เฮ้ยดู อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเพราะว่าหนูป้อน
เฮียต้องพูดคำนั้น
ให้กี่คะแนน
ให้กี่คะแนนให้10 คะแนนเหมือนกันครับผมเพราะว่าอร่อย หนูไม่ป้อนก็อร่อยหนูป้อนก็จะมีความพิเศษ รสชาติเค็มมากกว่าปกติ
เอามือ
เพราะมือพูดเล่นครับ เราเอามันวางไหมครับ
นะ อุ้ยเป็นหมูเหรอ
หยอกเล่นหยอกเล่น